Good morning ครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองของการเดินทางในทริปนี้นะครับ วันที่สองของการ เก็บเกี่ยวภาพสวยๆนะครับ ก็เช้านี้สุดยอดมากวิวแบบ ตื่นมาเจอแบบนี้มันทำให้แบบ สดชื่นนะ แล้ววันนี้ครับเราก็จะไปที่ อีกที่หนึ่งตอนเช้านี้ก็เพื่อที่จะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน อ่าดูพระอาทิตย์ขึ้นไปกินกาแฟชิลๆนะครับผมและ จะมีเรื่องราวอะไรในวันนี้ เดี๋ยวตามไปดูครับ Landmark ฮะ
อ่าที่ว่าจุดเด่นอยู่ที่นี่ก็คือนกเงือก
อ๋อนกเงือก
อ่าครับ
เป็นฝูงเลยป่ะหรือว่า
มันจะอยู่เป็นคู่ครับนกเงือก
เป็นคู่
อ่าครับ
อ๋อ
เพราะว่านกเงือกตัวหนึ่งตายไปอีกตัวหนึ่งก็ไม่หาคู่ใหม่แล้ว
อ๋อรักเดียวใจเดียว
ครับใช่ครับ
โรแมนติกไปอีก <laughs> คิดถึงเลย ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ถ้ำน้ำทะลุนะครับผมเราต้องเอ่อไปโดยเรือก่อนแล้วเดี๋ยวไปขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเดิน เท้ากันอีกประมาณสามกิโลเมตรนะครับ ไป มา พร้อม ถึงฝั่งแล้วครับและหลังจากนี้เราต้องเดินเท้าเข้าไปในถ้ำนะครับผมแล้วก็เพิ่งมารู้เมื่อกี้เองนะครับว่าระดับน้ำเนี่ยที่เราได้ฟังมา ตอนแรกอ่ะนึกว่าแค่เข่า แต่พี่เขาบอกแล้วว่ามีมิดหัวมีมีเหมือนกันมีช่วงที่มิดหัวเหมือนกันเพราะฉะนั้น อยากอยากไปเจอละนะ <laughs> อยากไปโดนน้ำแล้ววันนี้ โชคดีอ่ะเรามาเช้าด้วยไง อากาศมันก็เลยไม่แบบอบอ้าว นะ เริ่มวันกันได้ทำเวลาได้ดี โอเคโอเค คือพี่เขาบอกว่าถ้าใครที่ชอบ adventure อ่ะ ชอบเดินอ่ะเออเนี่ยทางเนี้ยเหมาะแล้วก็ ไม่ค่อยมีแบบเนินขึ้นลงขึ้นลงอันนี้มันก็เขาบอกว่าเป็นทางแบบเนี้ย เดินสบายๆ ก็สองกิโลเมตร เท่านั้นเอง มา ตรงนี้เหมือนเป็นประตูทางเข้าอะไรสักอย่างเลยอะ
อ่า ครับใช่ใช่ใช่ตรงนี้เห็น
ครับ
มันก็สวยนะเดี๋ยวเดินผ่านไปเรื่อยเห็นประมาณนี้เลย
อ่า
เมื่อก่อนก็ก็เคยได้ยินคำว่าคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ครับ
อ่าคอมมิวนิสต์ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแถวเนี้ยจะเป็นที่อยู่ของที่อาศัยของชุดคอมมิวนิสต์เขา
นี่คือเรื่องจริงหรือว่าได้เล่ากันมา
อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องจริงมาครับ ที่ถ้ำชีรูเนี่ยก็จะมี
อ๋อ
พวกไว้สำหรับ หลบภัยแล้วก็มีที่ต้มหุงพวกอาหารอะไรต่างๆนี่แหละ
คือไปเจอหม้ออย่างเงี้ยเหรอ
ครับไปเจอพวกหม้อเก่าๆพวก
อ่า
ของใช้นี่แหละถ้ำชีรู
ที่มาหยุดตรงนี้เพราะว่าอยากพูดครับ เพราะว่าผมหลายคนอาจจะรู้แล้วผมแบบอ่านเพชรพระอุมานะแล้วมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบ เขาเดินมาเรื่อยๆอ่ะแล้วเขาเจอ ฤาษีโกธัญญะชื่อว่าฤาษีโกธัญญะนะในเรื่องอะนะ เขาจะมาเจอแบบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาตั้งแคมป์ตรงนี้เพื่อแบบหลบ หลบภัยหลบอะไรเงี้ยแล้วเขามาเจอฤาษีตนหนึ่ง มานั่งอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยคิดถึงตอนนั้นจากเรื่องเพชรพระอุมา เท่โลนี่เท่มากเลยเป็นหินแล้วก็เป็น ต้นไม้สูงๆดูดิ ต้นไม้เขาก็ขึ้นเกาะตามหินอะไรเงี้ย ยอด ปากถ้ำน้ำทะลุ ต่อไปก็ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์แหละไฟฉงไฟฉายเพื่อที่จะเข้าไปข้างในเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีนะครับห้ามลืมเลยไฟฉายแบบกลัวนะ แสดงว่ามันก็เขาเรียกว่า ไม่สบายอ่ะไม่แบบ ไม่ชิลเท่าไหร่ เออก็ต้องระวังตัวนะ ไม่รู้ว่าจะแบบ ลื่นจะอะไรบ้างเนาะ มองเห็นไม่เห็นบ้างนะเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูกันคุณนะถือกล้องระวังด้วย คุณผู้ชมคุณก็ตามมา ไป ว้าว ไปถ้ำถ่ายละครที่ไหนบ้างมีเท่าที่จำได้อะนะ ที่จำได้ดีเลยเรื่องคมแฝกไง ไปถ่ายในถ้ำที่ราชบุรี ก็เป็นแบบ แต่ไม่ได้ลึกเฮ้ยก็ลึกลึกลึกมากอยู่ แต่ไม่ได้มีแบบน้ำตกไหลผ่านน้ำน้ำไหลผ่านแบบนี้ เป็นถ้ำตันๆ จำได้เลยว่าข้างในแบบโอ้โห สวย ถึงจุดที่ต้องยอมเปียกแบบจริงๆแล้วครับ ลึกแบบลึกเลยฮะ เพื่อที่จะข้ามไปตรงนู้น ไป โอเค ตั้งแต่จุดนี้ผมไม่ผมผมถือกล้องไปด้วยแล้วก็ถ่ายไม่ได้แล้วผมต้องตะแคงตัวแล้วก็
ลง
จับหินเนี่ย
นั่นแหละแต่ว่าคนที่ถือของสำคัญที่กำลังเปียกอยู่ผมเปียกอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปลุยทางนี้มันมีอีกทางป่ะ
ฮะ
เอาพี่โลกมีสองทาง
หรือว่าเราจะลง เออ ลงดิ ไม่ห่วงละ เออ จม มันดีครับผมว่าถ้าใครได้มาเที่ยวสุราษฎร์นะ แล้วอยาก adventure มานะ ได้เดินเดินไม่เหนื่อย แล้วก็เรียกว่าอะไรได้มีกิจกรรมได้ทำได้ทำอะไรในถ้ำก็เห็นในถ้ำโอ้สวยมากอ่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าหินปูนที่น้ำเขาลำเลียงมา แล้วมันเป็นก้อนแบบก้อนใหญ่ใหญ่แบบโหสวยสวยเลย ไม่รู้ว่าในกล้องถ่ายติดเปล่า สวยมากก็ ที่นี่ชื่อว่าถ้ำน้ำทะลุนะครับ ผมได้มาแล้ว ปักหมุด Landmark ปึ้งพูดถึงถ้ำอะนะ ก็มีอยู่หลายตอนเหมือนกันที่คุณรพินทร์ไพรวัลย์เขาพาไปเข้าถ้ำที่ผมจำได้ก็คือตอนที่เขาไปเจอศพของไอ้แหว่ง ไปยืนตระหง่านอยู่ในถ้ำหนีเข้าไปหลบ ในมุมมุมหนึ่งนะฮะตอนนั้นอ่านว่าแบบโหสุดยอด เท่มากเลยไอ้แหว่งของเราไอ้แหว่งก็คือตัวละครตัวหนึ่งครับที่เป็นช้างเชือกหนึ่งอยู่ในหนังสือเพชรพระอุมาครับไอ้แหว่งเนี่ยประวัติก็คือมีความดุร้ายแล้วก็มีความคิดความอ่านเหมือนมนุษย์ แล้วก็มีกลยุทธ์ มีทักษะในการโจมตีอุ้ยที่ตกใจหมดมีการรวมกลุ่มเพื่อมาสกัดกั้นการเดินทางของคณะของรพินทร์นั่นเองนะครับ จนเกิดเหตุการณ์ไล่ล่ากันเหตุการณ์หนึ่งและคนที่เป็นคนปราบไอ้แหว่งได้นั่นก็คือฝีมือของผู้หญิงคนเดียวในคณะนั่นก็คือหม่อมราชวงศ์หญิงดารินวราฤทธิ์โหนี่เขาลงมาต่อกันเยอะแล้วเนี่ยถ้ำเนี้ยเสาถ้ำเยอะมาก บินบินบิน
ขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพครับว่า แหล่งท่องเที่ยวอันที่สามนั่นก็คือถ้ำประกายเพชรครับ ทำไรก็ถ้ำประกายเพชรครับกล้วยไม้กล้วยครับ เออแหล่งท่องเที่ยวอันที่สี่นั่นก็คือจุด viewpoint ครับ ใครสามารถพิชิตยอดเขาตรงนี้ได้สามารถมองวิวทิวทัศน์ในเขื่อนรัชประภาได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ
Good morning! Woohoo! เขาตรงนี้นะครับก็เหมือน เหมือนว่าเราต้องขึ้นไปอ่ะจริงๆ viewpoint ที่ผมคิดว่านะน่าจะน่าจะต้องขึ้นไปแล้วน่าจะถึงตรงนี้แหละ ไม่รู้เลยว่ากลับมาผมจะ เป็นยังไงนะเนี่ยโหตอนนี้ยังดูแบบโอเคโหพร้อมพร้อมกลับมานี่น่าจะ วางไม่ลงเลย อันนี้นกหรือนกหรือชะนีวะเนี่ย นกหรือลิง มันคงไม่มีอะไรมากหรอก เหมือนเราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราคงอยากเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะ อยากเห็น สักตัวหนึ่งนะชะนีหรือลิง แล้วเสียงมันใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ระหว่างทางขึ้นมานี่เหรอ ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้คิดอะไร แค่รู้สึกดีที่ ได้ตื่นเช้า ได้ มาเดินได้มา สูดอากาศได้มาได้ยินเสียง ร้องของนก ของ ชะนีข้างล่าง <laughs> เสียงชะนี เห็นปะ มันทำให้เราได้ลืมเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องงาน ลืมเรื่องพวกนั้นไปก่อน เมื่อกี้เราหยุดพักอยู่ที่ที่ตอนหนึ่งครับที่ราบ เหมือนจะเป็นอีกเฮือกหนึ่งที่เขาให้หยุดแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ทางในกล้องอาจจะเห็นความชันไม่ชัด แต่ตอนนี้ผมเห็นชัดมาก คือแบบ ขึ้นเรื่อยๆ มันจะได้ทบทวนว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เราชอบไหม มันใช่ไหม ถูกไหม ตรงเนี้ยมันเหมือนชั้นหนังสือที่แบบตอนนี้หนังสือมันกระจัดกระจายมาก ทุกเรื่องกระจัดกระจายไปหมด แต่พอเวลาเดินเดินเวลาแบบได้อยู่คนเดียวมันเหมือนเหมือนเราค่อยๆจัดหนังสือเข้าช่อง เข้าช่องให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น พอนานๆเข้า นานๆเข้าเวลาทำงานทำอะไรมันก็กลับมารกใหม่ พอรกใหม่ปุ๊บเราก็ต้องกลับมาจัดใหม่ ก็เลยทำให้ให้ให้ชอบแบบ เออ ไปพักผ่อนไปเดินเขา ขึ้นมาก็หายเหนื่อยไหมก็ไม่หายเหนื่อย <laughs> แป๊บนึง <laughs> แต่มันก็เป็นอะไรที่จะอยู่ในในนี้ถ้ามีคนถามว่าเคยไปหรือยังที่เอ่อวิวพอยต์เขื่อนรัชประภา ก็พูดได้เต็มปากว่ามาแล้ว